นี่แหละครับผมไม่ใช่ว่าลูกหลานนะครับบางทีบางอย่างเราต้องเตือนเราต้องบอกและอย่าว่า
ตอนตอนนี้ถ่ายอยู่แล้วนะ เดินเดินถ่ายไปได้เลยถ้า ไอตัวหน้ากล้องดับมันมันก็ยังถ่ายถ้ามี
น้าในพูดมากพี่เชียนพูดมากเรื่องจริงนะครับ
ไฟแดง โอเคเดินเดินเดินเก็บภาพไปเลย
แล้วก็นี่จะเป็นประสบการณ์นะครับ นะครับ กับสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจนะครับ อาระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้สัจรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเม อิสักขะเร อิ ตังปะกะวันตังอาภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากาโตปะกวตาธัมโม พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเม อิสักการเร อิ ทังธัมมังอาภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเม อิสักการเร อิ ตังสังฆังอาภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์กาเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้กับใบหน้าไปทางธรรมาสน์นะครับ เพื่อสมาทานศีลและรับศีลห้าพร้อมกันครับ มะยังปันเต วีสุงวีสุงรักขณตายะ ตีสรณีนาสงะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปีมายังปันเต วีสุงวีสุงรักขณตายะ ตีสรณีนาสงะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปีมายังปันเต วีสุงวีสุงรักขณตายะ ตีสรณีนาสงะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
เวลาเขาตอดปลาตอดไล่น้องก็ก็ยกขึ้นไปใต้ไป
ธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ใต้เวลาเขาตอดปลาไล่อ่า ก็ไอ้
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สองตามหนังที่ก่อน
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ที่ไม่อ่อนใจ ไปเออ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ